อินทริยปโรปริยัตญาณ ญาณที่หก อินทริยปโรปริยัตญาณ ปรีชากำหนดรู้ความหย่อนและยิ่งแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย ญาณข้อนี้หมายความว่า พระพุทธเจ้าก่อนที่จะทรงสอนใคร พระองค์จะต้องทราบเป็นอย่างดีว่า คนคนนั้นมีอินทรีย์ทั้งห้าเป็นอย่างไร อินทรีย์ห้าก็คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ขอให้สังเกตว่า โดยธรรมดาเมื่อเราจะสอนใคร เราจำเป็นที่จะต้องรู้ถึงพื้นฐานแห่งความเชื่อ ความเพียร สติ สมาธิ และปัญญาที่มีมาตั้งแต่เดิม คำว่าความหย่อนและความยิ่งของอินทรีย์ หมายความว่า บางคนมีศรัทธาน้อย ไม่ค่อยจะเชื่อในเรื่องกฎของกรรม หรือทำในเรื่องนั้นเรื่องนี้ อย่างนี้เรียกว่ามีอินทรีย์หย่อน แต่ถ้าหากคนไหน พื้นอัธยาศัยที่มีมาตั้งแต่เดิม เป็นคนมีศรัทธาแก่กล้า เป็นต้นว่า เชื่อในเรื่องกฎของกรรมอย่างลึกซึ้ง เชื่อในอานิสงส์ของการบริจาคทาน การถือศีลอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งถ้าหากความเชื่ออันนี้เป็นไปอย่างลึกซึ้งและมั่นคง ก็เรียกว่ามีอินทรีย์ยิ่ง ซึ่งฟังดูออกจะเป็นภาษาที่ขัดหูนิดหน่อย แต่ก็ขอได้โปรดเข้าใจว่า อันนี้เป็นสำนวนเก่า ที่พยายามแปลให้ตรงกับรูปศัพท์ในภาษาบาลี เมื่อเข้าใจในเรื่องศรัทธาหย่อนและยิ่งเป็นอย่างไร สำหรับข้ออื่นก็ขอให้พิจารณาดูตามแนวนี้ ข้าพเจ้าเคยตั้งข้อสังเกตมานานแล้ว พบว่า นักสอนศาสนา นักพูดธรรม ก่อนที่จะอธิบายธรรมให้ใครฟัง มักจะไม่ค่อยซักถามประวัติของผู้ที่จะสอน หรือถึงแม้จะซักถาม ก็เป็นการซักถามถึงเรื่องความเป็นไปในด้านอื่น ไม่ซักไปในทางที่จะรู้ว่า เขาเป็นคนมีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญามาแค่ไหน ซึ่งถ้าหากจะได้พยายามเรียนรู้ถึงพื้นฐานนี้เสียก่อน การสอนก็จะได้ผลมากทีเดียว การเทศน์บนธรรมาสน์ก็ดี การแสดงปาฐกถาธรรมก็ดี ซึ่งไม่ค่อยจะได้ผลเท่าที่ควร ก็เพราะผู้เทศน์หรือผู้พูด ไม่พยายามที่จะหยั่งรู้ถึงอินทรีย์ทั้งห้าของเขาเสียก่อน สักแต่ว่า เมื่อตนเองตั้งใจจะพูดเรื่องอะไร ก็มักจะนึกถึงแต่ในแง่ของตัวเองที่จะพูด ไม่ค่อยคำนึงถึงพื้นฐานในเรื่องอินทรีย์ของผู้ฟัง จากหลักในข้อนี้ ท่านก็จะเห็นถึงหลักในการสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างดีว่า ทันสมัยและถูกต้องตามหลักจิตวิทยาแห่งการสอนมานานแล้ว ตามประวัติของพระพุทธเจ้า จะมีปรากฏอยู่ตอนหนึ่ง กล่าวคือ ในเวลารุ่งอรุณก่อนสว่าง พระพุทธเจ้าจะต้องทรงเข้าสมาธิพิจารณาดูสัตว์โลก ถ้าหากผู้ใดอยู่ในข่ายที่จะได้บรรลุมรรคผล ภาพของบุคคลผู้นั้นก็จะปรากฏในห้วงนึกของพระองค์ ครั้นแล้ว พระองค์ก็จะตรวจดูอุปนิสัยเสียก่อน แล้วจึงจะกำหนดวิธีการสอนว่า ควรจะเริ่มต้นอย่างไร คำว่าตรวจดูอุปนิสัยในที่นี้ หมายถึงการตรวจดูอินทรีย์ทั้งห้านั่นเอง คุณธรรมทั้งห้าอย่างนี้ ที่ได้ชื่อว่าเป็นอินทรีย์ ก็เพราะคุณธรรมแต่ละอย่างต่างก็มีความสำคัญในหน้าที่ของตน เช่นเดียวกับตาเป็นใหญ่ในการเห็น เมื่อพูดถึงการดูแล้ว ตาเท่านั้นที่จะทำหน้าที่ได้ดีที่สุด เป็นใหญ่ที่สุด เจ้าสิ่งอื่นมาแทนไม่ได้ เพราะฉะนั้น ตาจึงได้ชื่อว่าเป็นอินทรีย์อย่างหนึ่ง ซึ่งคำบาลีเรียกว่าจักขุนทรีย์ หูก็เป็นใหญ่ในการฟัง จมูกเป็นใหญ่ในการรู้สึกกลิ่น ลิ้นเป็นใหญ่ในการรู้สึกรส กายเป็นใหญ่ในการรู้สึกสัมผัส ใจเป็นใหญ่ในการนึกคิดหรือในการรู้สิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้น อายตนะเหล่านี้ แต่ละอย่างจึงได้ชื่อว่าเป็นอินทรีย์ดังที่ได้กล่าวมา คำว่าอินทรีย์แปลว่าเป็นใหญ่ อันหนึ่ง อินทรีย์ทั้งห้านี้ ยังมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพละห้า พละแปลว่ากำลัง ในที่นี้หมายความว่า คนที่มีกำลังใจสูง ก็คือคนที่มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญาสูง และในเมื่อกำลังเหล่านี้สูง ก็สามารถที่จะช่วยคนเราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้